สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมมีแอปหาเงินฟรีมาใหม่มาแนะนำให้กับทุกคนนะครับแอปนี้โคตรดีนะครับเพียงแค่เราดาวน์โหลดนะครับผมใส่ ID ตรงนี้นะครับเราจะได้มาอยู่ที่ 20 แบงค์เขียวนะครับสำหรับตรงนี้นะครับสามารถถอนแลกเปลี่ยนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับมีการถอน 2 แบบนะครับทุกคนจะมีแบงค์ตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมถอนเข้าโดยตรงได้เลยนะครับผม True Money นะครับเหรียญตรงนี้ก็สามารถถอนได้เช่นกันนะครับเหรียญถอนขั้นต่ำเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้นนะครับทุกคน 1 บาทก็ถอนเข้า True Money ได้นะครับใครนะครับผมที่สนใจอยากทำตัวนี้นะครับผมแนะนำนะครับผมดูคลิปนี้จนจบได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะสอนแบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนขั้นตอนแรกนะครับ
แล้วสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมนี่นะครับกดเข้ามาที่คำอธิบายนะครับผมจะเห็นตรงนี้นะครับแอปสร้างรายได้เสริมนะครับผมโหลดได้ที่นี่นะครับทุกคนลิงก์สีฟ้าๆตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผม
พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมคำว่ารับด่วนนั่นเองนะครับหรือว่าจะกดดาวน์โหลดตรงนี้ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่นะครับ
นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นแอปตัวนี้นะครับเราสามารถนะครับผมเข้ามาดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store เลยนั่นเองนะครับไม่ใช่แอปหลอกลวงนะครับผมเพราะว่ามีให้ดาวน์โหลดใน Google Play นะครับก็ตรวจสอบมาแล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็นะครับผมมันเป็นแอปมาใหม่เลยนั่นเองนะครับ
พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับให้เรามากดนะครับผมที่รูปนี้นะครับทุกคนเหมือนเป็นรูปคนนะครับแล้วก็จะเป็นตั้งค่ากดเข้าไปเลยนะครับให้เรานะครับผมเข้ามาลงทะเบียนก่อนเองนะครับก็จะมี Facebook แล้วก็ Google นะครับ ก็เลือกเลยนะครับผมว่าเราจะลงทะเบียนผ่านอะไรนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากที่ครับผมที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นรางวัลมานะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับผมแล้วก็แบงค์นะครับทุกคนจะเป็นแบงค์สีเขียวนะครับสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้นะครับทุกคนเก็บสะสมแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับเป็นแอปหาเงินมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนั่นเองนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาแอปนะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับเราสามารถนะครับผมมาผูก ID ตรงนี้ได้นะครับก็นะครับทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับทุกคน 10243968 นะครับใส่ไปตามนี้นะครับเราจะได้รับแบงค์สีเขียวมานะครับผมจำนวนอยู่ที่ 20 แบงค์นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมสามารถนะครับผมเก็บสะสมถอนเข้านะครับผมแลกเปลี่ยนเป็น True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับก็นะครับทุกคนสามารถนะครับผมแลกเปลี่ยนได้นะครับจะเป็นนี่นะครับแบงค์สีเขียวแล้วก็จะเป็นเหรียญตรงนี้นั่นเองนะครับสามารถนะครับผมเก็บสะสมได้นะครับแล้วก็นะครับทุกคนแอปตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นแอปสร้างรายได้เสริมออนไลน์ง่ายๆนะครับจากการเล่นเกมตรงนี้นะครับเราสามารถกดเล่นเกมตรงนี้ได้เลยทันทีนะครับผมนี่นะครับเกมนะครับผมก็จะเป็นเกมปล่อยผลไม้แบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็พยายามนะครับผมไม่เอาอันที่เหมือนกันนะครับผมมาอยู่ใกล้กันนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะ เราก็สามารถนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผม นี่นะครับทุกคนแค่นี้นะครับสามารถใช้เวลาว่างของเราให้เป็นประโยชน์ได้เลยนะครับ ก็นะครับทุกคนเราก็สามารถนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะลองเล่นสักพักนึงก่อนนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากที่เราเล่นเสร็จนะครับผมจนผ่านด่านนะครับเราก็จะได้รับนะครับผมเป็นเหรียญมานะครับนี่นะครับทุกคนสามารถกดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับกดรับรางวัลนะครับมันจะมีโฆษณานะครับเราก็ดูจนจบได้นะ
เดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูนะครับผมวิธีการหานะครับผมพวกเหรียญหรือว่าแบงก์กับวิธีอื่นๆกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับตรงนี้นะครับผมแล้วเรามากดเข้ามาดูกันนะครับอันนี้นะ สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นการนะครับผมทำภารกิจนะครับทุกคนเราสามารถนะครับผมทำภารกิจตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับ ภารกิจนะครับผมขึ้นอยู่ตามนี้เลยนั่นเองนะครับสามารถนะครับผมทำได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาออนไลน์นะครับหรือว่านะครับผมการทำภารกิจนะครับผมรวมผลไม้เล่นเกมนะครับผมประมาณนี้นะครับที่สำคัญนะครับเราจะได้หัวใจตรงนี้มาด้วยนั่นเองนะครับสามารถนะครับผมเข้ามาทำได้นะครับผมเป็นภารกิจนะครับแล้วก็นะครับผมอันนี้นะครับ สำหรับอันนี้นะครับผมน่าจะเป็นการเก็บแต้มนะครับทุกคนเราก็จะได้นะครับผม ตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับเวลามันก็จะนับถอยหลังอยู่นะครับสำหรับการเก็บแต้มตรงนี้นะครับผมลองมาทำกันดูได้นะครับอันนี้ก็จะได้เป็นแบงค์สีเขียวนั่นเองนะครับทุกคน แล้วนะครับผมตรงนี้นะครับการรับเหรียญนะครับผมเราก็ต้องทำภารกิจประจำวันให้ครบ100ก่อนนั่นเองนะครับสำหรับการทำภารกิจประจำวันก็น่าจะตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับ ให้มันครบถึง100ตรงนี้นะครับผมถึงเราจะรับเหรียญได้นั่นเองนะ แล้วก็นะครับผมสำหรับหัวใจ5ตรงนี้นะครับก็จะเป็นงานตอบโต้เหมือนเดิมนะครับผมรอนะครับทุกคนให้มัน เต็มหลอดนะครับผมเหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้รับหัวใจมานั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ ถ้าจะสังเกตเห็นนะครับผมว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วหัวใจที่เราได้มานะครับเราสามารถนะครับผมเอามาแลกเป็นแบงค์เขียวตรงนี้ได้นะครับด้านล่างนะครับทุกคนเห็นไหมครับการเก็บหัวใจนะครับผมเอามาแลกเป็นแบงค์เขียวตรงนี้ได้เลยนะครับดูแต่ละอันนะครับเก็บหัวใจ10หัวใจนะครับเราจะได้นะครับผมอยู่ที่15แบงค์เขียวเลยนั่นเองนะครับดูนะครับทุกคน มีเก็บสะสมนะครับถึงอยู่ที่ 2,000 ดวงเลยนะครับประมาณนี้นะครับลองมาทำกันดูได้นะแล้วที่สำคัญนะครับผมสำหรับใครนะครับที่เป็นสายนะครับผมเชิญเพื่อนเข้ามานะครับผมสามารถนะครับผมทำได้เลยนะครับอันนี้นะครับผมไปแนะนำเพื่อนตามกลุ่มต่างๆก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเพื่อนของเราจริงๆนะครับ
สำหรับการแลกเปลี่ยนเป็น True Money Wallet นะครับมี 2 แบบนะครับผมจะมีแบงค์ตรงนี้แล้วก็จะเป็นเหรียญตรงนี้นะครับสำหรับครับทุกคนสามารถถอนได้เลยนะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทเท่านั้นนะครับก็เข้า True Money โดยตรงเลยนั่นเองนะครับลองมาศึกษามาดูกันได้นั่นเองนะครับผม